คือของเราจะปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยนะคะ ก็คือไม่มีการเข้าร่มหรือก็คือต้นกล้าจะแข็งแรง เพราะว่า เราให้เขาโดนแดดตั้งแต่เล็ก ก่อนเราจะลงปลูกใช่ไหมคะหนึ่งค่ะ เราต้องมีกล่องโฟมนะคะ
อืม
เจาะ6 รูหรือ8 รูก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ
อืม อ๋อ
และอันนี้ก็คือ ถุงรองกล่องค่ะทางสวน
ถุงลูกกล่องต้องมีทุกใบเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีรั่วนะคะอันนี้ถุงอันนี้สามารถสั่งซื้อที่สวนได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นปุ๋ย
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ถนนพิชัยสงครามครับหรือว่าถนนหลังค่าย สุรนารีค่ายสุรธรรมพิทักษ์มาเจอฟาร์มผัก มั่งมีฟาร์มวัดใจนะครับ ก็เป็นผัก ไฮโดรโปนิกปลูกในกล่องโฟมนะครับ ก็เห็นว่าน่าสนใจก็เลย ถ่ายคลิปแล้วขอกับขอคำแนะนำจากเจ้าของฟาร์ม กันนะครับว่าผักไฮโดรโปนิกทำปลูกในกล่องโฟมแล้วมัน ได้ผลมากน้อยแค่ไหน มันมีตลาดรองรับหรือไม่วิธีการปลูกเป็นยังไง วันนี้เราขอคำแนะนำจาก เจ้าของฟาร์มกันครับ ใครที่สนใจลองดูคลิปนี้เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการ ประกอบการตัดสินใจทำผัก ไฮโดรโปนิกในกล่องโฟมนะครับ
เริ่มต้นนะคะเราก็จะต้องมีเมล็ดผักจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ หรือสามารถซื้อที่ฟาร์มได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างขายแล้วก็สอนฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย ขั้นตอนและวิธีการปลูกนะคะ ก็คืออันดับแรกเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีค่ะ 2นำกล่องที่มีภายในบ้าน ค่ะ แล้วก็ทิชชู่วางนะคะ แล้วก็พรมน้ำเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็เอาเมล็ดค่ะมาเรียงในกล่อง เสร็จแล้วนำเข้าแช่ตู้เย็นค่ะ
อืม
1 คืน ค่ะรากก็จะออก รากก็จะงอกค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเรานำมาปักฟองน้ำเราเอาฟองน้ำมานวดก่อนให้ชุ่มน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็นำเมล็ดที่รากงอกแล้วค่ะ ปักลงในฟองน้ำฟองน้ำนี้จะมีทั้งหมด 96 ช่องก็เท่ากับ 96 ต้น ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็คือเอาไปตากแดด ก็คือของเราจะปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยนะคะ ก็คือ ไม่มีการเข้าร่มหรือก็คือต้นกล้าจะแข็งแรง เพราะว่า เราให้เขาโดนแดดตั้งแต่เล็ก หลังจากนั้นประมาณ7 วันถึง 14 วันนะคะขึ้นอยู่กับต้นกล้า ถ้าออกใบที่3แล้ว เราก็จะมานำมาลงถ้วยปลูกค่ะ ถ้วยปลูกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เพื่อปลูกมีไซส์เดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่จะเป็นไซส์เดียวแต่มีหลายสีค่ะสั่ง
อ๋อ
ก่อนเราจะลงปลูกใช่ไหมคะหนึ่งค่ะ เราต้องมีกล่องโฟมนะคะ
อืม
เจาะ6 รูหรือ8 รูก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ
อืม อ๋อ
และอันนี้ก็คือ ถุงรองกล่องค่ะทางสวน
ถุงลูกกล่องต้องมีทุกใบเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีรั่วนะคะอันนี้ถุงอันนี้สามารถสั่งซื้อที่สวนได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นปุ๋ย จะเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B ค่ะ ที่สวนก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน ผสมน้ำ
ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยอะไรก่อนยังไงครับ
ใส่ปุ๋ย A ค่ะ ใส่ปุ๋ย A และ B เราไม่เอาผสมกันนะคะ เราจะใส่ทีละถ้วย3 ออนค่ะ เติมน้ำให้เกือบเต็มกล่อง
อ๋อ
ค่ะ อันนี้
เติมน้ำเกลือเต็ม
ใช่คือเติมน้ำเกือบเต็มค่ะ แล้วก็ผสมปุ๋ย A ลงไป3 ออน แล้วก็ปุ๋ย B 3 ออนนำปุ๋ยไปผสมในถังต่างหากก่อน
เดินดูเลย
ค่ะ ปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่อันนี้คือ อันนี้อายุกี่วันแล้วครับ
อันนี้อายุ10 วันค่ะ ตอนนี้
อันนี้ปุ๋ยเราผสมหลังจากผสมเราปล่อยไว้ยังไงต่อ
ใช่ ก็คือผสมแล้วเราก็สามารถเอาต้นกล้ามาลงได้เลย
ลงได้เลยเราต้องเติมน้ำเติมอะไรไหมครับ
เติมน้ำเกือบเต็มกล่องค่ะ เพราะ
มีทั้งหมดกี่กล่องครับตอนนี้
ตอนนี้เริ่มปลูกอยู่ที่400 กล่องค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็มีด้านในอีก
อืม
แล้วก็จะมีอยู่ที่ในบ้านอีกต่างหากนะคะ
อืมอันนี้
อันนี้ก็คือ เป็นฟาร์มเล็กๆสำหรับเอาไว้ ให้ผู้คนผ่านไปผ่านมา ได้มาชมสวนหรือมาหยิบจับจ่ายได้ใช้สอยได้เลยค่ะ ก็ พนักงานมนุษย์เงินเดือน
อืม
ไม่มีเวลามาดู ทุกวันก็คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะเข้าสวนบ้าง หรือจะมากกว่านั้น
อืม
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวที่ปลูกง่าย ก็คือจะปล่อยเขาทิ้งไว้เลย
อืม
ค่ะ แล้วจะมาดูอีกที ประมาณ 20 ถึง 25 วัน มาดูว่าน้ำลดไหม
อืม
ต้องเติมปุ๋ยอีกไหม รากเป็นยังไง รากขาวหรือรากสีน้ำตาล ถ้ารากขาวก็คือถือว่า ปกติค่ะ ถ้ามีอาการรากดำหรือรากเน่า เราจะมีปรับกรดปรับน้ำค่ะ
อายุเก็บเกี่ยวเรายังไงครับ
ณตอนนี้นะคะก็คือไม่ทันไหมคะ ประมาณ 38 วันก็เริ่มเก็บแล้ว ปกติจะประมาณ 40 ถึง 42 วัน เรามีตลาดรองรับหากใครอยากปลูกหรือสนใจปลูกที่จะมาส่ง เชิญมาติดต่อได้ที่สวนนะคะ เรามีรับผักด้วยค่ะ มีทั้งขายปลีกขายส่ง แล้วก็ รับซื้อคืนด้วย
อืม
ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ปลูกผักทุกชนิดขายอยู่ที่นี่
ในช่วงระหว่างดูแลนี้เราได้ดูแต่น้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับต้องดูอย่างอื่นด้วยไหม
ก็คือว่าปกติเราเป็นปลอดสารเราจะไม่ฉีดพ่นหรืออะไรเลย เว้นแต่แค่มาปรับค่าน้ำ pH เท่านั้นค่ะ ก็จะเป็นพวกกรดไนตริก กดปรับค่าน้ำดูว่าค่าน้ำมันสูงหรือค่าปุ๋ยมันสูงกว่ากันนะคะ ก็จะมีแค่นั้นเลยจริงๆ หากท่านใดสนใจที่จะมาเรียนรู้วิธีการปลูก หรืออยากจะมาซื้ออุปกรณ์ อยากจะสอบถามสามารถติดต่อช่องทางตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ตอนแรกได้เลยนะคะ 0982036957 ค่ะ อันนี้ประมาณ 7 วัน ตัวนี้ 7 วัน
อ๋อ7 วันอยู่ในถาดตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ 7 วัน
แล้ว
14 วันค่ะ แต่ทีนี้ยังไม่มีเวลาลง
อ๋อธรรมดาประมาณกี่วันเราไปลงเราย้ายมานี่
สามารถเริ่มได้ตั้งแต่7 วันเลยค่ะ
อ๋อ7 วันแล้วเหรอ
เราดูที่รากนะคะ อันนี้รากสวยมากเนี่ยค่ะ
อืม
รากพร้อมลงปลูกและ
อืม
เนี่ยค่ะ อันนี้น้องพร้อมลงแล้วค่ะ
แล้วก็เราก็ย้ายมา
ใช่แล้วก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ
อืม
นี่
ครับตอนแรกคือ เรียงเม็ดเนาะเรียงเม็ด
เรียงเมล็ดค่ะ
เรียงเมล็ดเข้าตู้เย็นใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอามาบ่มไว้เอาออกนอกจากออกนอกตู้เย็นค่ะ1 คืน วางตั้งไว้
เรียงเมล็ดหรือเรียงใส่
ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีฝาปิดแล้วก็คลุมถุงดำไว้
เรียงใส่กระดาษทิชชู่ใส่อะไรไหม
ใช่ค่ะรองด้วยกระดาษทิชชู่แล้วก็พรมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็วางเรียงไว้บนทิชชู่เข้าตู้เย็นฝาปิดเข้าตู้เย็นแล้วก็
ก็คือ 96
24 ชั่วโมงออกมาข้างนอก 96 ช่อง
หมาย หมาย 96 เม็ดเนาะ
ใช่ค่ะ96 เมล็ด
อ๋อแล้วก็มันก็จะมาเป็นแผงตัวนี้
ใช่
อ๋อครับอันนี้
ค่ะ
เรียงเม็ดแล้วก็ย้ายมาเสียบ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำออกแดด
อืมครับแล้วก็นี่เป็นถ้าเรามีเวลาว่างๆมาทำเองจริงมันคุ้มไหมครับถามส่วนตัว
คุ้มค่ะ คุ้มมากเลย
แล้วมัน
ไม่เราไม่ต้องใช้คนงานเลย เราทำเองได้
ใช่ ทำเองคนเดียวนี่ก็อยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ อย่างมากก็อ่ะอย่างมีคนงานสักแค่หนึ่งคนก็พอคอยดูแล
อ๋อ
เด็ดใบจุดออกดูราก เติมน้ำเติมปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
400 กล่องนี้ก็สามารถดูแลเองได้ณตอนนี้เร่งการผลิตเพราะว่าผักไม่พอต่อความต้องการ
อืม
สำหรับหนูอ่ะการปลูกแบบนี้ถือว่า เราต่อยอด
อืม
จากแต่ก่อนหนูเคยซื้อเองเอามาทำสลัดโลขายทำสเต็กขายอะไรเงี้ย กับไกลที่ว่าเราจะ ใช้ผักเท่าไหร่ก็ได้ ผู้บริโภคจะได้ทานของที่สด สะอาด ค่ะ แล้วก็ปริมาณคุ้มแน่นอนค่ะ ที่เขาสอนในการปลูกผักตรงนี้ เขาจะมีการหยอดเหรียญ ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ก็เป็นต้นละ10 บาท15 บาทแล้วแต่ขนาด ของเราก็เลยนำมาปรับใช้กับที่สวนเราเหมือนกัน เพราะว่ามันติดทางแล้วก็สะดวกด้วย ใครผ่านไปผ่านมามีเงิน10 บาท15 บาทสามารถซื้อได้ หากคนมาซื้อใช่ไหมไม่มีคนอยู่หน้าร้านไม่มีคนขาย ก็จะสามารถเลือกผักได้ ตามที่ชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็คือหยิบขึ้นมาค่ะ ก็คือแบบนี้ ถอดถ้วยนะคะ ถอดถ้วยแบบนี้ ก็คือเอาถ้วยวางไว้ในกล่อง แล้วก็เราก็จะมีถุงให้อยู่ด้านหลังร้านค่ะ
อืม
เสร็จหลังจากนั้นชำระเงินยังไงนี่ค่ะ เรามีกล่องให้หยอดเหรียญนะคะ เป็นเงินสด หากไม่มีเงินสดสามารถสแกนได้ตามป้ายเลยค่ะหน้าหนาวนี้นะคะจะอยู่ที่ต้นละ 10 บาท ทุกต้นเลยค่ะ หากเป็นหน้าฝนจะทำยากนิดนึงก็ขึ้นอยู่ตามขนาด จะอยู่ที่ 15 บาท
เป็นบริการ
ใส่ถุงเองบริการตัวเองค่ะ self service ได้เลยได้ทั้งวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
อันนี้
หากไม่ทราบขั้นตอนก็สามารถโทรสอบถามได้เลยตามป้าย ช่องทางติดต่อนะคะของสวนมั่งมีฟาร์มไฮโดรโปนิกโคราชนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0982036957 ค่ะ หากมาไม่ถูกหรืออยากสอบถามเส้นทางให้สามารถติดต่อได้เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะอยู่ที่เส้นหลังค่ายนะคะ ก่อนถึงประตูค่ายสุรานารีค่ะ หรือพิกัดหนองปรือค่ะ